มาดูวิธีเปลี่ยนเดือยหมูหลังนะครับ วันนี้ สำหรับยันม่า 45 49 514 นี่เลยตอนแรก ปึ๊บด้านล่างนะครับ เอากิ๊บ ที่กับซีลที่อยู่ด้านในนี้ออกก่อนนะครับ เป็นกิ๊บแบบนี้ ครับใช้ครีมหุบ เอาออกตีซีลออกก่อนครับครั้งแรก ซีลตัวนี้ซีลเดือยหมูงัดออกเลยแล้วก็กิ๊บ แล้วต่อไปก็ถอดกองหยาบนะครับ ที่อยู่ข้างๆล้อหลัง ทางขวามือ กองหยาบ ถ้าไม่งั้นจะมองไม่เห็น นี่เลยนะครับแบบนี้สกปรกนะครับล้างเป่าด้วยความสะอาดด้วย แล้วก็ มาดูทางด้านหลัง เปิดตูดน็อต4ตัว ฝาครอบ PTO โรตารี่ปั่นโรตารี่ น็อต4ตัวนะครับแล้วทีนี้เราจะมองเห็น ปลายเพลาอยู่ข้างในครับมืดไปหน่อย เราต้องใช้เหล็กเส้นนะครับ ตัดประมาณสักครึ่งเมตร เจียปลายให้มันมนอย่างนี้นะครับ เดี๋ยวเราจะกระทุ้งเพลาออกมา ครับ นู่นครับขาวๆตรงนั้นเลย ตีออกมาได้เลยนะครับ คอยดูตอนออกนะครับ จะลืมเอาน็อตล็อกปลายเกียร์โฟร์วีลตัวเวอร์12ตัวนั้นนะครับ ออกด้วยนะครับ มันเป็นตัวลูกเต๋าเปลี่ยนเกียร์ เอาออกได้เลย ประมาณนี้ครับ น็อตเบอร์12กับตัวล็อก แล้วก็ อย่าลืม นี้ ดึงออกมาสักหน่อยนะครับโยกออกมามันแคบลึก นะครับ ก็จะออกมาในลักษณะนี้โผล่มานิดนึง โอเคครับตีเดมือออกมาได้เลย ครับออกมาแล้วก็จะเป็นแบบนี้ นี่ก็เปลี่ยนได้เลยครับเอาลูกปืนออกกับเอาตัวนี้ชุดเดิม ใส่ชุดเดิม เปลี่ยนแค่เพลาหลัง
เป็นน็อตไม่ใช่เหรอช่าง
หลุดออกมาแล้ว
มันเป็นน็อตแล้วก็ถอดฝาซีลนี่ออกไม่ใช่เหรอ
ครับ ออกมาแล้ว ก็จะมีสปริง ที่ต้องใส่ไว้ตรงนี้ แล้วก็มีเม็ดลูกปืนครับ2เม็ด อยู่คนละฝั่ง ฝั่งนี้ก็ใส่นี้ ครับผมเรียบร้อยนะครับจับกระแทกใส่ได้ละเหมือนเดิม พร้อมใส่ได้เลยครับกลับขึ้นเข้าไป
กินเหล้าเหรอ
ตอนใส่นะครับต้องถอดฝาตัวนี้ออกก่อนนะครับถึงจะใส่ได้ ครับก็มีบูทกับเฟืองต้องคอยใช้มือประคับประคองแยกเข้าไป นี่แหละครับมันจะมีบูธตัวนี้ ที่ไว้แหย่ร้อยข้างหลัง
เธอเปิดไวไฟไว้เปล่า
แค่นี้ จะอยู่อย่างนี้นะครับ มันก็จะมีเฟือง ขัดอีกทีหนึ่ง เฟืองตัวนั้น ร้อยทะลุเข้าไป ข้างในครับตรงนี้ลำบากหน่อย อยู่ข้างล่าง ลูกเต๋าครับเห็นไหมขาวๆ
ฉันจะไปงานเขายังไม่กล้าไปเลยไม่ไปที่ตัวเย็นอ่ะ
เอาไว้แตะเกียร์
กลัวโควิด 13แล้วโควิดมาแน่
กลับทางอีกได้นะครับถ้ามันสึกหมุนกลับอีกทางหนึ่งได้ครับ
ไปดู เมียตะเมียตะเสริมนะดูน้องเขาแต่งลูกนะ
ใช้ได้อีกนานครับ นี่ครับ อีกทางสึกหมดแล้ว ใช้ได้ก็คือทางนี้ เสร็จแล้วก็เหลือลูกปืนครับใส่ลูกปืนเข้าไป ตอกลูกปืนเข้าไปอย่างนี้